ตัวนี้ก็คืออะโทนิก หรือชื่อสามัญก็เรียกว่า โซเดียมไนโตรฟีโนเลต นะครับเป็นอะโทนิกผง ซึ่งจะสังเกตได้ก็คือจะมีสีส้มนั่นเอง นะครับเวลาเก็บเราก็จะเก็บใส่ในถุงดำนะครับ ใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็หาคลิปมาหนีบให้เรียบร้อย เนื่องจากว่าฮอร์โมนเหล่านี้มันสามารถเสื่อมสภาพได้ เมื่อถูกความร้อน ความชื้น นะครับและอากาศ เพราะนั้นเวลาหลังจากใช้แล้ว เราก็พยายามปิดปากเสมอ เก็บไว้ในถุงดำให้มิดชิด นะครับ เพียงแค่นี้แหละมันก็จะใช้ได้ตลอดไป เวลาใช้เราก็ใช้แค่ปลายช้อนนะครับ บางคนก็ไม่เข้าใจว่าปลายช้อนมันขนาดไหน นะครับ เนื่องจากว่าเวลาใช้เนี่ยจริงๆ แล้วเขาใช้ 1 กรัม แต่ว่าเราไม่มีเครื่องชั่งดิจิตอลหรือเครื่องชั่งที่ละเอียดมากกว่านั้น เราก็ใช้การกะประมาณเอานะครับ ก็คือประมาณนี้แหละครับ ต่อน้ำ200 ลิตร